โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษดา เช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค โอ เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอาหลังวันคริสต์มาสนะครับค่ำคืนวันจันทร์ลุยกันต่อครับคลิปแรกสามคู่ไล่เรียงตามเวลานะครับแต่เริ่มที่เวลาสี่ทุ่มฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมบ๊วยครับจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอันดับสี่ดาร์บี้มีแค่สี่คะแนนนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าไปโดนปรับตัดแต้มถึงยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับก็ทำให้เวนรูดี้ถึงขนาดต้องกุมขมับเลยครับสภาพทีมเนี่ยต้องบอกว่าจากเกมล่าสุดที่เปิดบ้านชนะแบล็กพูลนะครับตัวหลักๆก็ยังมีตัวเก๋ากองหลังอย่างฟิลจากิลก้านะครับแนวรุกก็มีคามิลโจสเวียกมิดฟิลด์ชาวโปแลนด์นะครับแล้วก็ตัวรุกอย่างทอมลอเรนซ์เป็นตัวหลักฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอบาร์นสลีย์มา ศูนย์ศูนย์ ครับตรงกลางมีเจคลิเวอร์มอร์นะครับแนวรุกก็มีทั้งเกรดี้เดียนกาน่าคาร์แลนแกรนคัลลัมโรบินสันนะครับเกมล่าสุดเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้เวสต์บรอมวิชบุกมาเหนือกว่านะครับเอาง่ายๆดาร์บี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องมียี่สิบห้าแต้มนะครับพอโดนหักไปยี่สิบเอ็ดก็เหลือแค่สี่คะแนนในขณะที่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเกมนี้ไม่แพ้มาห้านัดแล้วนะครับถ้าเกมนี้บุกชนะได้จะขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงตามหลังฟูแล่มทันทีนะครับก่อนเกมเขายกให้เวสต์บอมบุกมาบังคับชนะผมมองว่าบอลเกรดชั่วโมงนี้เอาง่ายๆมันไม่ต่างกันมากนะครับเวสต์บอมก็ไม่ใช่ว่าเป็นทีมที่ชัวร์อะไรขนาดนั้นโดยเฉพาะเวลาเล่นเยือนนะครับเกมแบบนี้ผมว่าซื้อสองมุมนะครับเชียร์ไปที่แกะเขาเหล็กดาร์บี้เคาน์ตี้ของเวนรูนี่นะครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองครับขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนนะครับไปที่ฟุตบอลลีกของตุรกีครับคอนยาสปอร์รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเบซิกตัสคอนยาสปอร์มีอยู่สามสิบหกแต้มเกมล่าสุดบุกชนะฮาเทสปอร์มา สามหนึ่ง นะครับตัวหลักๆชุดนี้มีอามารามาโนวิชโซเมอร์คิดแมนนะครับข้างหน้าเป็นโซคอลซิคาเลซี่ครับฝั่งของทีมเยือนอย่างเบซิกตัสยี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกอสเทปมา สองหนึ่ง นะครับจริงๆก็มีดาวดังหลายคนนะครับมีเอเลมเปียนิชโอกูซานออสนาคุปราชิตเกสซาวข้างหน้าเป็นมิชี่บาสชัวยี่ครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับคอนยาสปอร์เปิดบ้านชนะ สี่หนึ่ง ด้วยซ้ำไปครับคู่นี้ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับเอาง่ายๆเบซิกตัสฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ดีครับแม้ว่าช่วงหลังจะเริ่มเหนียวแน่นไม่แพ้มาสี่นัดแต่ว่าภาพรวมฤดูกาลนี้เล่นมาสิบแปดนัดแพ้ไปถึงหกเกมนะครับในขณะที่คอนยาสปอร์เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้สุดยอดมากนะครับเก้านัดในบ้านฤดูกาลนี้ไม่แพ้ครับชนะหกเสมอสามแถมชนะมาสามเกมติดด้วยนะครับฟอร์มเป็นของคอนยาสปอร์ครับเกมแบบนี้บอลตุรกีผมว่าอิงเจ้าบ้านเลยครับยิ่งฟอร์มในบ้านดีแบบนี้ครับคืนวันนี้คอนยาสปอร์ไม่แพ้แน่ไม่หนึ่งก็สามแต้มนะครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนอีกหนึ่งคู่ครับเคเซริสปอร์อันดับสิบห้าจะเปิดบ้านเจอกับชีวาสปอร์ครับ เคเซริสปอร์มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด แต้ม เกมล่าสุดบุกเสมอเยนิมาลัตยาสปอร์ สองสอง นะครับ มีกุสตาโวกัมปันเยโลโอลิเวอร์เดเมนนะครับ ข้างหน้าเป็นมาริโอกาฟราโนวิชพร้อมลงล่าตะข่าย ฝั่งของชีวาสปอร์ ยี่สิบหก แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอรีเซสปอร์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับ มีไอซัคโคฟี่เฟซันไฟนะครับ ข้างหน้าเป็นบุสตาฟายาตาบาเร่ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วชีวาสปอร์เอาชนะไปกลับนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ชีวาสปอร์บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อย คือจะว่าไปห่างกัน ห้า แต้มนะครับ และจะว่าไปเคเซริสปอร์นี่เล่นก็ถือว่าน่าเชียร์ครับชีวาสปอร์แม้ว่าช่วงหลังฟอร์มดีนะครับ ห้า นัดหลังสุดนี่ต้องบอกว่าเก็บได้ถึง สิบสาม แต้ม น่าจะฟอร์มดีสุดในลีกด้วยครับ แต่ว่าเกมนี้ผมก็ยังมองว่าไม่ง่ายกับการที่จะบุกมาชนะเคเซริสปอร์นะครับ เอาง่ายๆช่วงหลังแม้ว่าจะไม่ชนะแต่ก็เหนียวแน่นพอที่จะมีแต้มครับ เกมแบบนี้ซื้อ สอง มุมนะครับ เชียร์เจ้าบ้านเคเซริสปอร์ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ สรุป สาม คู่ในคลิปแรกผมชอบเจ้าถิ่นหมดเลยครับ ดาร์บี้เคาน์ตี้ คอนยาสปอร์ และเคเซริสปอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย